เผยสาเหตุราคามันสำปะหลังดิ่งหนักเหลือไม่ถึงกิโลกรัมละ สอง บาท จี้รัฐบาลประกันราคาด่วน ภาพรวมของ ปัญหาเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังที่เผชิญสภาวะราคารับซื้อตกต่ำมากร่วงต่ำกว่า สอง บาทต่อกิโลกรัม และบางพื้นที่ก็เหลือแค่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์เท่านั้นนะคะ สถานการณ์ราคามันสำปะหลังตกต่ำเพราะปริมาณส่งออกต่ำลงมาก คือเหลือจำนวนอยู่ หก ล้านตัน ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่ปริมาณการส่งออกขยับขึ้นมาในปีถัดๆมาจำนวน เจ็ด ล้านตัน จนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยับถึง สิบ ล้านตันค่ะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดเหลือจำนวน แปด ล้านตัน ซึ่งคิดว่าในอนาคตปริมาณการส่งออกมันสำปะหลังที่ลดลง ก็คงขยับขึ้นอีกเหมือนเดิมในอดีตนะคะ อย่างไรก็ตามยอดส่งออกไปที่จีนที่ลดลงเนื่องจากจีนมีการนำเข้าข้าวโพดที่ปลูกในประเทศจีนมาใช้ทดแทนปริมาณนำเข้ามันสำปะหลังจากไทย รวมทั้งซื้อจากประเทศอื่นที่ราคาถูกกว่าไทยเช่นประเทศเวียดนามนะคะ นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในประเทศของเราด้วย โดยต้องเข้าใจตลาดมันสำปะหลังว่าผู้ประกอบการที่รับซื้อมันสำปะหลังมีสองแบบก็คือลานขนาดใหญ่ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่นะคะ ซื้อหัวมันสดเพื่อตากทำมันเส้นนะคะ ลานย่อยจะซื้อมาขายเพื่อส่งต่อโรงแป้ง หรือลานขนาดใหญ่อีกทอดหนึ่งนะคะ ซึ่งเกษตรกรจะขายมันสำปะหลังราคาสูงหรือไม่ขึ้นอยู่กับสองปัจจัยหลัก คืออยู่ระยะทางใกล้โรงแป้ง เพราะลานรับซื้อจะมีต้นทุนค่าส่ง ค่าขนส่งให้โรงแป้งไม่มากนะคะ หรือพื้นที่โซนที่มีลานรับซื้อจำนวนมาก ก็จะมีการแข่งขันราคารับซื้อ ดังนั้นขึ้นอยู่กับแหล่งพื้นที่เกษตรกรปลูกและพื้นที่จะไปขาย ทำให้ราคาต่างกัน ถ้าอยู่ใกล้โรงแป้ง ซึ่งรับซื้อราคาสูง เกษตรกรก็จะขายได้ราคาสูงค่ะ สำหรับการรับซื้อส่วนใหญ่ก็จะอยู่โซนภาคอีสานที่มีแหล่งปลูกมันสำปะหลังเยอะ โดยมากที่สุดจังหวัดนครราชสีมา รองลงมาก็จะเป็นกำแพงเพชรนะคะ แล้วก็จังหวัดชัยภูมิ กาญจนบุรี อุบลราชธานีนะคะ จากปัญหาราคาส่งออกของมันสำปะหลังร่วงหนักในช่วงนี้ การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนั้นต้องมีการนำมันสำปะหลังมาใช้ในประเทศไทย ให้มีปริมาณมากขึ้น เพราะประเทศไทยซึ่งเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ของโลก จึงมีการผลิตในปริมาณที่เกินใช้ในประเทศ ดังนั้นเมื่อประเทศจีน ซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่จากไทยลดปริมาณการซื้อมันเส้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่จุดหก แสนตัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การซื้อลดปริมาณเหลือ สองแสนตัน จึงทำให้สถานการณ์ราคามันสำปะหลังตกต่ำอย่างที่เห็นนะคะ ส่วนการแก้ปัญหานั้นประเทศไทยเราต้องมีการหาตลาดใหม่เพื่อขยายตลาดส่งออกควบคู่ไปกับ การเน้นให้ใช้มันสำปะหลังในอุตสาหกรรมประเทศให้มากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เดิมไทยส่งออกในปริมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ควรส่งออกลดลงเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน อย่างไรก็ตามเบื้องต้น เกษตรกรมันสำปะหลังต้องการให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจึงเรียกร้องให้รัฐบาลประกันราคามันสำปะหลังเนื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ ขณะที่มันสำปะหลังมีต้นทุนสูง การปลูกต่ำเฉลี่ย สองบาทกว่าต่อกิโลกรัมนะคะ ขณะที่ปัจจุบันราคามันสำปะหลังอ้างอิงจากสำนักงานเกษตรกิจ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรล่าสุด ราคาก็อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ หนึ่งบาทแปดสิบสามสตางค์นะคะ และก็ยังมีคาดการณ์ว่าปีนี้ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวมันสดจะมีปริมาณ ยี่สิบสอง ล้านตัน ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณมันเส้นส่งออกแค่ สอง ล้านตันกว่า แป้งมันส่งออก หนึ่งจุดเก้า ล้านตัน ผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลัง หก ล้านตัน ส่วนฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ หกสิบเจ็ด นั้น ส่งออกได้ แปด ล้านตัน โดยปีก่อนหน้านั้นจำนวน สิบ ล้านตันค่ะ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องทำหน้าที่เป็นเซลล์ใหญ่พาไปขายนะคะ ช่วงนี้มีนักการเมืองหลายคนฝั่งรัฐบาลที่เป็นเจ้าของโรงแป้ง โดยเฉพาะโซนโคราชอุบลราชธานี ซึ่งเป็นรัฐบาลรัฐมนตรีกันทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม รัฐบาลตีข่าวว่ากำลังพยายามไปเปิดตลาดที่จีน ว่าเมื่อช่วงเตือนต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา นายกทำ เอ็ม โอ ยู กับจีนคำสั่งซื้อล่วงหน้า ห้าพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ แต่ก็จะอาศัยระยะเวลาดังนั้นเกษตรกรจึงจำเป็นต้องเรียกร้องให้รัฐบาลประกันราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ก่อน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังเพราะเพิ่งเก็บผลผลิตมันสำปะหลัง จึงทำให้ช่วงนี้ปริมาณในประเทศมีเยอะ แต่สักระยะหนึ่งปริมาณมันสำปะหลังในประเทศจะน้อยลง จึงมีความคาดว่าสถานการณ์หลังเดือนกุมภาพันธ์ น่าจะดีขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดือนมีนาคมไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าราคามันสำปะหลังจะขึ้นเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดราคามันสำปะหลังแต่ละพื้นที่กันนะคะ เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือราคาหัวมันสดก่อนค่ะคุณผู้ชม ข้อมูลจากสมาคมแป้งมันสำปะหลังไทยนะคะ ราคามันสำปะหลังประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่วงนี้ราคาไม่ขึ้นเลยสักจังหวัดนะคะ คุณผู้ชมมีแต่ลดราคานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันค่ะ ราคามันสำปะหลังจังหวัดอุดรธานีราคาก็ลดลงนะคะ ราคาเดิมอยู่ที่ สองบาท สิบห้า สตางค์ วันนี้ลดมา ห้า สตางค์เหลืออยู่ที่ สองบาท สิบ สตางค์นะคะ ราคามันประจำวันที่สี่ค่ะคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้เป็นหัวมัน หัวมันสดโรงแป้งนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของเอ่อเชื้อแป้งนะคะ จังหวัดขอนแก่นราคาก็ลดลงเช่นเดียวกัน เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ สองบาท ยี่สิบ สตางค์ วันนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ สองบาท สิบ สตางค์นะคะ จังหวัดขอนแก่น ขออภัยค่ะ จังหวัดมหาสารคาม ราคายังคงที่ สอง บาทถึง สองบาท สิบห้า สตางค์นะคะ จังหวัดชลบุรีราคา สอง บาทถ้วนค่ะคุณผู้ชม จังหวัดระยองราคายังคงที่ สองบาท ห้า สตางค์นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นราคายังคงที่ สองบาท ห้า สตางค์ถึง สองบาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ จังหวัดสระแก้วราคาลดลงค่ะ จากเมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ หนึ่งบาท แปดสิบห้า สตางค์ถึง หนึ่งบาท เก้าสิบ สตางค์ วันนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ หนึ่งบาท แปดสิบ สตางค์เท่านั้นนะคะ ส่วนจังหวัดนครราชสีมาราคาก็ลดลงนะคะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ สองบาท สามสิบห้า สตางค์ วันนี้ราคาเหลืออยู่ที่ หนึ่งบาท แปดสิบห้า สตางค์ถึง สองบาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ราคาลดลงเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ สองบาท ยี่สิบ สตางค์ วันนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ สองบาท สิบห้า สตางค์ค่ะ ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นราคาก็ลดลง เมื่อวันก่อนอยู่ที่ สอง บาท จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณผู้ชมเมื่อวันก่อนอยู่ที่ สองบาท ยี่สิบห้า สตางค์ วันนี้ลดลงมาเหลืออยู่ที่ สองบาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ สำหรับมันเส้นนะคะ คุณผู้ชมเรามาดูราคามันเส้นกัน วันที่สี่ ประจำวันที่สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะคะ ราคามันเส้นผู้ส่งออกจังหวัดชลบุรี ราคาก็ลดลงนะคะ เมื่อวันก่อนราคาจะอยู่ที่ ห้าบาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม วันนี้เหลืออยู่ที่ ห้าบาท หกสิบ ถึง ห้าบาท หกสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับราคามันเส้นที่เนินหินราคาจะอยู่ที่ ห้าบาท หกสิบ สตางค์ ราคายังคงที่อยู่นะคะ ส่วนบางปะกงนั้นราคายังคงที่ ห้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ บางไทรนั้นราคาอยู่ที่ ห้าบาท สี่สิบห้า สตางค์ถึง ห้าบาท หกสิบห้า สตางค์ค่ะ ส่วนนครหลวงนั้นราคาจะอยู่ที่ ห้าบาท สี่สิบ สตางค์ถึง ห้าบาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนท่าเรือนั้นราคายังคงที่ ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ถึง ห้าบาท หกสิบ สตางค์นะคะ นี่คือราคามันเส้นนะคะสำหรับราคามันเส้นจังหวัดลพบุรีราคายังคงที่ ห้าบาท สี่สิบ สตางค์ค่ะ ส่วนจังหวัดสระแก้วนั้นราคายังคงที่ ห้าบาท สี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ เรามาดูราคาข้อมูลตลาดจีนกันบ้าง ข้อมูลของตลาดจีนมันมันเส้นภายในนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หยวนต่อตันนะคะ สำหรับข้อมูลตลาดไทยมันเส้น เอฟ โอ บี ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อตันค่ะ ส่วนแป้งมัน เอฟ โอ บี ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ต่อตันนะคะสำหรับตลาดเวียดนามมันเส้น ซี เอ็น เอฟ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้า ดอลลาร์ต่อตันค่ะ แป้งมัน ซี เอ็น เอฟ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์ต่อตันนะคะ โอเคค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ ป้าจอยเกษตร ห้า G ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ